สรุปแล้ว การฟ้องร้องของกลต.จะจบที่ใด และผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเหรียญเหล่านี้ที่ผมพูด และนี่อยู่ในคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
คือ คอยมูล
มูลไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมนะครับ ก็ หลักๆของช่องเราเราทำไปแล้วสองเหรียญเนาะสองกลุ่มประเภทนะครับ แล้วจะชัดเจนมากขึ้น ในอนาคต กลุ่มแรกคือเหรียญของทางฝั่งของอเมริกา ก็จะเป็นเหรียญของสาย อีท นะ นะครับ กลุ่มที่สองก็จะเป็นเหรียญทางฝั่งของของ Binance หรือ บี เอ็น บี จะชัดเจนขึ้นนะครับ เราก็คิดว่า ในช่องเดียวกันเนี่ย น่าจะทำได้ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็ เน้นความเป็น Decentralized มากกว่า นะครับ มากกว่า Centralized แต่ไม่ใช่ว่า Centralized กับ Decentralized จะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองอย่างนะครับ แต่ส่วนตัวผม ไม่ได้เข้าข้างใคร เข้าข้างผู้บริโภค นะครับ ก็คือพวกเราทุกคนนะครับ แต่ชาวคริปโตเนียน นะครับ ไม่ใช่ สายเลือดหรือชาวบล็อกเชนนะครับ เพราะว่าชาวบล็อกเชนก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ ที่ อยู่ทางฝั่งของบล็อกเชนนะ ซึ่งฝั่งของบล็อกเชนก็ไม่ได้สามารถ definition คำจำกัดความที่แยกออกจากกันได้นะครับ แต่ว่าเป็น เราเป็นฝั่งของ decentralized จริงๆนะครับ เป็นฝั่งที่โปรทางนั้นจริงๆนะครับ ความเป็น personality ความเป็นส่วนตัวนะครับ ผลประโยชน์คืออยู่กับผู้ถือ นะครับ อย่างเรา นะ ที่เป็นคนไทย นะครับ งั้น อีกหน่อยในอนาคตเนี่ย มันจะแยกออกมาเป็นสองค่ายหลักๆ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ นะครับ ที่จะ หลังจากเกิด halving เนี่ย จะเกิดค่ายสองใหญ่ๆ คือค่ายน้ำเงินกับค่ายแดง นะครับ เขาเราเรียกค่ายนั้น ค่ายน้ำเงินเนี่ยจะเป็นฝั่งของสหรัฐ นะครับ เราก็ค่ายแดงเนี่ยจะเป็นฝั่งของฮ่องกงแล้วเอเชียก่อน จริงๆอ่ะ เอเชียก็จะมีหลายกลุ่มเนาะ จีนฮ่องกงนะครับ แล้วก็ทางดูไบ นะครับ ทางโลกของอาหรับ แต่โลกของอาหรับเนี่ยยังไม่ได้เดินเครื่องเรื่องเหรียญ นะครับ จริงๆมีรัสเซียอีกนะ นะครับ เพราะตอนนี้รัสเซียได้ทำกระดาน Exchange ของตัวเองแล้วนะครับ ก็ เป็นกระดาน Exchange หนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าได้โครงสร้างอะไรเดี๋ยวเราจะมาพูดหรือรายงานนะครับ ดังนั้นเราเห็นแล้วว่าทุกประเทศเข้ามาหาในคริปโต นะครับ และก็จะสร้างผลประโยชน์ทางบล็อกเชนต่างๆ และก็จะสร้างเหรียญของตัวเองด้วย นะครับ ขึ้นมา ฉะนั้นกระดานที่ พอสุดท้ายแล้วกระดานที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ก็คือ Binance คือรับผลประโยชน์ทั้งหมด นะครับ ทั้งฝั่งอเมริกา ทั้งฝั่งฮ่องกง ทั้งฝั่งของ รัสเซีย และของทาง ตะวันออกกลางหรือมุสลิม นะครับ เพราะว่าความเป็น decentralized ถึงแม้ว่าที่มีข่าวนะที่จะโดนโจมตีนะครับ จากทาง SEC หรือกลตเนี่ย สุดท้ายแล้วนะครับ เหมือนกับแจ็คหม่าแหละ นะครับ ตอนแรกก็ pro เขานะครับ ตอนหลังก็ ปล่อยเขาลอยแพเลย นะครับ คล้ายๆแบบนั้น นะครับ คือ Binance จะเป็นแบบนั้น ถึงแม้ว่า Binance จะไปอิงทางฮ่องกง สักวัน Binance จะต้องโดนแบบเดียวกัน แต่ Binance ก็จะมีผลประโยชน์ต่อ ทั้งสองกลุ่มนะครับ เพราะว่า สมมุติว่าผมเป็นคนจีน ผมจะใช้ ผมจะซื้อเหรียญทางอเมริกาโหยมันโตอ่ะตอนนี้ ผมต้องไปแอปอเมริกาใช่ไหมแอปพลิเคชันของอเมริกานะครับ อย่าง Coinbase อย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ เพื่อจะไปซื้อเหรียญทางฝั่งของอเมริกา โอ้ยมันโตอ่ะ ตอนนี้จีน ไม่ค่อยดีกับคริปโตเลย นะครับ หรือจะกลับกันคือตอนนี้อเมริกาไม่ค่อยดีกับคริปโตเลย ไอคนที่ประเทศที่อยู่เป็นกลางได้อย่างพวกเราอ่ะ ก็อยากที่จะไปเล่นทางฝั่งของ อ่าตะวันออกกลางบ้าง พวกมุสลิมบ้าง พวกจีนบ้าง พวกรัสเซียบ้าง เดี๋ยวอีกหน่อยรัสเซียจะมี นะครับ ปัญหาคืออะไรนะครับ คือเราอ่ะไม่สามารถที่จะ อ่าได้ผลประโยชน์ทั้งสองทาง นะครับ สามสี่ทาง ผมว่าอีกหน่อย Binance จะได้รับผลประโยชน์ทางอ้อม ทั้งสามทั้งสี่ทางเลย นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการโดนโจมตีให้มันออกประเทศไป นะครับ แต่เหรียญเนี่ยที่เขา list มา มันจะอยู่ในกระดานเขาหลักๆนะครับ อีกหน่อยอย่างอย่าง เกต ดอท ไอ โอ นะ อย่าง Huobi อย่าง LBank เนี่ย ผมเชื่อว่าเขาจะแบ่งโซนแน่ นะครับ พอเขาวางตัวแล้วนะครับ LBank ก็จะมีภาษาจีน เกต ดอท ไอ โอ ก็จะเป็นฝั่งของจีน Huobi ก็จะเป็นฝั่งของจีน นะครับ ฉะนั้น จะเหลือไม่กี่กระดานเท่านั้น หนึ่งในนั้นคือ Binance แน่นอน ที่จะเป็น เป็นกึ่ง Centralized กึ่ง Decentralized จริงๆนะครับ ไม่ใช่ Centralized ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้พึ่งจากอำนาจรัฐ เขาก็จะได้ผลประโยชน์ของเรื่องเหรียญต่างๆนะครับ คือสามารถที่จะ list มาได้ทุกเหรียญ ผมถามอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้า คุณผลิตเหรียญที่เป็นฝั่งของอเมริกาเนี่ยคุณจะขายแต่ฝั่งของอเมริกาอย่างเดียวมันไม่ได้ดีตลอดเวลาใช่ไหมนะครับทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจนโยบายการผลักดัน คุณก็ต้องมีทางเลือกมีหลายๆเหรียญเอาไว้ Binance อีกหน่อยจะเป็นคำตอบตรงนั้นนะครับ ฉะนั้นในตอนนี้ต้องอดทนหน่อยนะครับเพราะว่า Binance เนี่ยโดนโจมตีผมเชื่อว่าจะเป็นผลดีต่อ ต่อ ต่อคริปโตในอนาคตนะครับ ทั้ง Customer เองนะครับทั้งพวกเราเอง นะครับจะเป็นผลดีแน่นอน นะครับเรา เราก็จะมีโอกาสนะครับในหลายๆอย่าง ฉะนั้น ทางคุณแกรี่เกนเซอร์นะครับก็พยายามโจมตี คุณซีซี่เต็มที่นะครับทั้ง freeze สินทรัพย์เอาไว้นะครับคือแช่สินทรัพย์เอาไว้ Binance เลิกฝากถอนโจมตี Coinbase นะครับในหลายๆเหรียญที่ ไม่ได้อยู่ฝั่งของเขาจริงๆนะ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยมีเหรียญหนึ่งที่ อ่านคนในกลุ่มหลายคน พูดนะก็คือ อี ที เอช นะหรือ Ethereum นะครับหนึ่งในนั้นก็มี Shiba มี Floki มี PEPE ด้วย นะครับผมจะไปบอกผลประโยชน์ตรงนี้ที่จะเกิดขึ้น เอาแหละนะ เราปิดตรงนี้ไว้นะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่า เออตอนนี้ตลาดมันเริ่มชัดเจนแล้วว่าเขาจะแบ่งโซน นะครับเพราะเหรียญคริปโตมันเกิดขึ้นมามากแล้วมันผสมปนเปมาตอนอเมริกาเนี่ย open นะครับรับคริปโตคือเป็นมิตรกับคริปโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้เกิดหลายเหรียญขึ้นมา แล้วมันจะมีหลายเหรียญที่จะตาย หลายเหรียญที่จะอยู่หลายเหรียญที่จะเลือกข้างหลายเหรียญที่จะอยู่ตรงกลาง นะครับแน่นอนมันจะเกิดขึ้นแน่นอน ดังนั้น สิ่งนี้นะครับดีต่อคนไทยนะขณะนี้นะครับที่สามารถบริโภคได้ทุก ทุกกระดาน Exchange ทางอเมริกาถ้าเกิดคุณเข้าไปในฝั่งของอเมริกาในหลายๆรัฐนะครับเขาจะบังคับว่าคุณต้องใช้แอปนี้ต้องเป็นแบบนี้ต้องทำอย่างนี้ นะครับ มันก็จะดีกับเรานะครับแล้วผมเชื่อว่ามีอีกหลายประเทศที่สามารถเข้าได้ทุกแอปแหละแต่พอสุดท้ายแล้ว เขาจะเลือกแอปที่มีเหรียญเยอะ นะครับและสามารถที่จะบริโภคได้ในหลายเหรียญเพราะเหรียญมันมีความเสี่ยง นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเวลาไหนอเมริกา pro คริปโตก็ pro เลย นะครับเราก็อยากไปเล่นทางฝั่งอเมริกาเวลาไหนที่ จีน pro คริปโตเราก็อยากไปเล่นเหรียญทางฝั่งจีนเพื่อกระจายความเสี่ยง นะครับฉะนั้น คนไทยอย่างเรานี้โชคดีที่สุดณตอนนี้นะ คือสามารถที่จะเข้าได้ทุกค่าย นะครับทางอเมริกาเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ออกประเทศมานะครับเราก็ข้ามไปเล่นแอปทาง Global หรือ Zigzag อะนะหรือเข้าไปเล่นทาง Gate ดอท ไอ โอ เข้าไปเล่นทาง LBank เขาทำไม่ได้ นะครับ ซึ่งจะเป็นผลดีกับพวกเราจริงๆนะครับ ดังนั้น การแบ่งตรงนี้ มันจะเป็นการ แบ่ง Market Cap ด้วย นะครับ คือหมายความว่าเหรียญเนี่ย มันมีเยอะแยะไปเมื่อก่อนมันมีมากนะครับ แล้วคนอเมริกันพอเวลาบริโภคเวลาพอเวลาพอเวลาลงทุนเนี่ยเขาลงทุนในหลายๆเหรียญเหมือนกัน นะครับเขาก็เป็นเหมือนเราอ่ะคือ อยากที่กระจายสินทรัพย์นะครับกระจายความมั่งคั่ง แต่อีกหน่อยมันจะเหลือไม่กี่เหรียญ นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในอเมริกาแล้วจะเหลือไม่กี่เหรียญก็คือคนอเมริกาก็จะเลือกอยู่ไม่กี่เหรียญฉะนั้น Market Cap จะไปโตอยู่กับไม่กี่เหรียญจริงๆซึ่งผลประโยชน์ตรงนั้นผมเชื่อเลยนะครับว่า ทางฝั่งหลักๆคือ อี ที เอช จะได้รับผลประโยชน์เต็มๆนะครับเขาจะอัดขึ้นไปสู้กับ Bitcoin นะถ้าวานเอาจริงคือเขาจะอัดขึ้นไปสู้กับ Bitcoin ได้ นะครับคือเขาทำเป็นค่ายมีชิปมี โอ พี นะครับแล้วมีเหรียญอื่นๆอีกอย่างชิบะ โฟกี้ PEPE นะครับอะไรที่มันมีเพดานอยู่เนี่ยอย่างชิบะเนี่ยเพดานคือศูนย์สี่ตัว Market Cap มันไม่สามารถขยายไปมากกว่านี้ เพราะอะไรครับเพราะ อี ที เอช เพราะ อี ที เอช นะ อี ที เอช อยู่อันดับสอง ถ้าเกิด อี ที เอช จะขยายมากกว่านี้นะครับคือต้องให้นักลงทุนเนี่ย ที่เป็นอยู่ฝั่งอเมริกาเนี่ย โฟกัสที่ อี ที เอช นะครับเหรียญของฝั่ง อี ที เอช แล้วเหรียญ อี ที เอช จะโต นะครับเพราะไม่งั้นมันจะแบ่ง Market Cap กันมั่วเลย นะครับแล้วผมเชื่อว่า มันจะโตง่ายด้วย นะครับถ้าเหรียญที่ ที่เราเลือกโฟกัสนะ อย่างโฟกี้อย่าง โอ พี อย่างอะไรพวกนี้นะครับ มันติด ราคาอยู่อย่างเหรียญอาร์บิทัมพวกนี้มันติดราคาอยู่นะครับมันติดแนวต้านอยู่มันไปไม่ได้สักทีนะครับเพราะว่าเหรียญมันเยอะ อีกหน่อยจะเหลือไม่กี่เหรียญนะครับฉะนั้นคุณจะเดาได้ง่ายเลยว่า พอเหลือไม่กี่เหรียญแล้ว คุณจะสามารถลงทุนกับเหรียญนั้นๆได้ คุณชอบฝั่งไหนไปฝั่งนั้น นะครับ ชอบชิปก็คือต้องดูปัจจัยทางฝั่งของอเมริกาแหละเป็นหลัก นะครับชอบ อี ที เอช ชอบ โอ พี ชอบอะไรอย่างนี้ นะผมก็ตกใจเหมือนกันนะ นะครับที่คุณแกรี่เกนเซอร์ฟ้อง เมทริกนะครับ เพราะเมทริกเนี่ยเป็น ถ้าเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญ layer ฝั่งที่สองของ Ethereum นะ ผมไม่น่าเชื่อนะว่าเขาเหรียญเมทริกจะโดน นะครับแต่เอาเถอะถ้าเกิดโดนนะครับก็แปลว่า เหรียญที่อยู่ฝั่งอเมริกาก็จะน้อยลงนะครับแล้วคุณจะโฟกัสง่ายมากๆอีกหน่อย นะครับแล้วเขาจะปั่น อี ที เอช แน่เมื่อถึงเวลา นะครับเพราะว่าทาง เจ พี Morgan กับ Silicon Valley ก็กล่าว อี ที เอช ไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าจะขึ้นมาแข่งกับ Bitcoin ได้ นะครับ หลายคนก็บอกว่า เอ้ย เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวจะดูนะครับ อีก ห้า ปี หก ปีเนี่ย เดี๋ยวจะดูว่า อี ที เอช โตขนาดไหน นะครับ ดังนั้น เราเห็นแล้วว่ามันเริ่มแบ่งโซนกัน เริ่มแบ่ง Market Cap และเริ่มปั่นนะครับ เหรียญกัน นะครับ ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับว่า อี ที เอช จะมีเทคโนโลยีพอหรือเปล่า ที่จะสู้ทางฝั่ง ของฮ่องกง นะครับ ที่เขาก็จะพัฒนาตัวของเขาเองเหมือนกัน ทางจีนเขาก็พัฒนาตัวของเขาเอง ต้องสู้นะ เพราะตอนนี้เทคโนโลยีเนี่ยไปอยู่ทางจีนแล้ว เดี๋ยวจีนจะนำเอานะครับ ถ้าอเมริกายังมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับ จีนเขาเร่งแล้วนะครับ ว่าจะเอา เซี่ยงไฮ้เนี่ยบางรัฐเนี่ยเป็นซิลิคอนวาลเลย์ที่สองอะ อเมริกาสู้ไหวหรือเปล่า ถ้ามีไบเดนสู้ไม่ไหวแน่นะครับ ต้องต้อง ต้องฝั่งของรีพับลิกันหรือไม่ก็เป็นหัวสมัยใหม่หน่อย นะครับ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าหลายเหรียญจะโตนะครับ คุณจะเห็นบอกว่า เอ้ย ชิบะเนี่ยไม่สามารถถึงหนึ่งดอลได้ เดี๋ยวดูนะครับ ถ้ามันไปปั๊ม Ethereum แล้ว บ้าบ้าบอๆนะ Ethereum แบบโตไป นะครับ ชิบะไปแน่ ดอทนะครับ ดอทคอยก็จะไปแน่ นะครับ ก็ดูละกันนะครับ ว่าเหรียญเป็นฝั่งไหน โฟกี้ PEPE ฉะนั้นช่วงนี้มีข่าวอะไรบ้างนะ ก็พูดไปเยอะนะครับ ก็มีข่าว Rocket Power นะนะครับ Rocket Power ก็จะเป็นพวกเกม Metaverse นะครับ โดยคุม โดยคนที่คุมเนี่ย ก็เป็นคุณทาง William Walk นะ คนที่ทำเกมไพ่นะครับ ไอ Shiba Infinity นะครับ ตัวนี้ นะครับ เขาก็จะมีการเปิดตัวนะครับ น่าจะกลางเดือนปลายเดือนนี้แหละ นะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ Rocket Power นะครับ ก็จะเป็นเกมที่เล่นใน Metaverse นะครับ เพราะว่าเหรียญชิปเนี่ย เขาบอกแล้วนะครับว่าเขาจะเป็น Metaverse ทางฝั่งของอเมริกา นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็มีการระบุไว้วันที่ เจ็ด มิถุนาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เป็นเกม Metaverse นะ ลองดูนะครับ รายละเอียดอะไรพวกนี้ผมขอไม่เจาะละกัน เพราะว่าไม่น่าจะมีรายละเอียดมาก แต่ว่าเป็นการกล่าวนะ ว่าเกมที่จะเกิดขึ้นใน Metaverse จะเป็นยังไง แต่ยังไม่มีรูปร่างที่ชัดเจน รอเขากล่าวมาก่อน ตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าชิบะเนี่ย มีเศรษฐี หนึ่งพันสองร้อย รายท่ามกลางความล่มสลายของตลาดนะครับ แล้วชิบะก็ ลงไปศูนย์ห้าตัวประมาณ แปดพัน เจ็ดพัน แล้ว นะครับ มีถึง หนึ่งพันสองร้อย ราย ข้อมูลนี้มาจาก Into the Block นะครับ ก็ให้เห็นว่าชิบะเนี่ย อ่ามีวาฬถือเยอะ นะครับ แล้วก็เป็นวาฬไม่กี่ตัวด้วย นะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้เรียกว่าวาฬหัวทุยวาฬขนาดใหญ่ นะครับ เขาจะรอว่าเมื่อไหร่นะครับ จังหวะที่เม่าขายเหรียญ ชิบะออกไป หรือวาฬขนาดกลางนะครับ ขายเหรียญชิบะออกไป เขาจะปั่นขึ้นไปรอบหนึ่ง แล้วก็ทิ้งลงมารอบหนึ่งนะครับ เพื่อจะจำกัดเม่าหรือกำจัดเม่า นะครับกำจัดวาฬตัวที่เล็กกว่า หลักๆก็คือว่าใน Etherscan นะครับ ก็จะมีวาฬ ห้าร้อย ตัวแรกนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ห้าพัน ตัวแรก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูไปนะครับ ก็เชื่อว่ามีไม่กี่ตัว ที่สามารถทำได้อย่างนั้น นะครับ แล้วเขาก็พยายามที่จะ สลัดเม่าแหละ นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ชิบะไม่โตเพราะว่า เม่าหายด้วย นะครับ ถ้ามันจะโตต้องมีเม่า นะครับ คอยซื้อขึ้นไป แต่ปัญหาคือชิบะมันไปได้ระดับหนึ่งเพราะว่าดอกเบี้ย นะครับ การควบคุม นะครับ ของ อี ที เอช นะ เราก็ Dogecoin ไม่ได้โต นะครับ ฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ยเขาจะปั่นขึ้นไปแน่นะครับ โดยใช้เม่า ทางฝั่งของอเมริกาแน่นอนนะครับ มันง่าย นะครับ ทางฝั่งของอเมริกามันง่าย นะครับ เพราะว่าตอนนี้เข้าถึงไม่กี่เหรียญแล้ว นะครับ ก็ เรื่องของชิบะเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้ แต่สิ่งที่ผมจับตาดูเนี่ย ไม่ได้จับตาดูชิบะนะ เพราะชิบะเนี่ยจะต้องอาศัยอีเธอเรียมแท้ๆนะครับ ที่จะทำให้ มัน มันทะลุเพดาน ตอนนี้ไม่ใช่บิตคอยน์ละ นะครับ กับดอท ตอนนี้ผมดูฝั่งโฟกี้กับ PEPE มากกว่าว่ากลางปีนี้จะโฟกี้หรือ PEPE ผมค่อนข้างสนใจ PEPE มากกว่า นะครับ เพราะว่า ทางวาฬเนี่ยน่าจะดันให้ Market Cap อะไรพวกนี้ ไปใกล้เคียงกับชิบะ นะครับ เนาะ แล้วก็อาจจะดัน ไปใกล้เคียงกับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้อเมริกาคือ cancel เอ็กซ์ อาร์ พี เต็มที่แล้ว นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ศูนย์ สี่ตัวหรือสามตัวในอนาคตนะครับ PEPE ไปแน่ นะครับ ยิ่งตอนนี้ การจำกัดการถึงการเข้าเหรียญ สูงด้วย ฉะนั้น Market Cap จะไปฝั่งของเหรียญของอเมริกาไม่กี่เหรียญนะขณะนี้ เพราะว่าตอนนี้ฮ่องกงเพิ่งออกไข่กับรีเซ็ต นะครับ ฉะนั้น เหรียญทางฝั่งของจีนคงต้องใช้เวลา แต่ทางฝั่งของ ของชิปนะครับ ก็จะได้เปรียบนะครับ ฝั่งของ PEPE และวันเสาร์นี้นะครับ ผมก็เห็นแล้วว่า PEPE เริ่มเริ่มพุ่งแล้วนะนะครับหนึ่งคือราคา Bitcoin โมเมนตัมมันดี มันตาม Bitcoin แหละ ที่ลงไปศูนย์หกตัวผมก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ตัวของมันเองนะครับ เป็นเพราะว่าวาฬอ่ะเล่นควบคู่กับ Bitcoin นะครับ อยู่ให้ Bitcoin มันถล่มมาเท่าไหร่นะครับ คนก็ไปสรุปว่าเฮ้ยมันต้องเป็นปัจจัยอย่างนี้อย่างเดียวนะนะครับ มันเป็นแบบเหรียญมีมก็ใช่นะครับ แต่ยังไงมันก็ตาม Bitcoin ตอนนี้ Bitcoin สามารถรักษาระดับได้ PEPE จะไปแน่นอนนะครับ ถ้า Bitcoin ไปได้ดี PEPE อาจจะได้เห็นข่าวดีเร็วๆนี้นะครับ ถ้า Bitcoin รอบนี้ cycle นี้ขึ้นมา สี่หมื่นหนึ่ง ได้ PEPE น่ากลัวนะครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ ราคาก็จะไปด้วยนะครับ ผม ผม ผมให้เครดิต PEPE มากกว่าตอนนี้นะครับ ก็เป็นไปได้เพราะว่า PEPE เนี่ยมีข่าวกับวาฬทาง BlackRock ด้วยนะครับ เข้ามาเล่นไม่ใช่มีอีลอน มัสก์ฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็มีเดวิดกุชเชนเตนด้วยที่เข้ามานะครับ ก็สนับสนุน PEPE เต็มที่นะครับ ฉะนั้น PEPE เนี่ยน่าจะเป็นเสือรองเท้าแหละนะครับ ชั้นดีเลยนะครับ เพราะมันปั่นง่าย ผมมอง PEPE Floki แล้วก็ Bone นะครับ ชิปเนี่ยอาจจะต้องรอเวลาหน่อยเพราะเพดานมันสูงละ เหลือแต่ Bone PEPE ชิป เอ PEPE แล้วก็ Floki อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็น่าจะมีเหรียญอื่นๆอีกที่ไม่ได้เจาะนะครับ ตรงนี้ก็ข้อมูลเนี่ยมีอยู่ประมาณนี้นะ ก็ลองติดตามด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับ ที่เริ่มเห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ถึงแม้จะเป็นข่าวร้ายข่าวฝัดนะครับ แล้วคนก็แค้นคุณแกรี่เกนเซอร์ แต่สุดท้ายแล้วมันฝั่งอเมริกาก็จะเหลือไม่กี่เหรียญ แล้วฝั่งฮ่องกงเขาจะเริ่มทยอยเอาเหรียญเข้านะครับ แล้วก็จะเหลือไม่กี่เหรียญเหมือนกันนะครับ ดูกันต่อไป แต่คงฮ่องกงเนี่ยคงถ้าเกิดจะคัดได้อย่างอเมริกาเนี่ย เขาต้องทำให้บิตคอยน์เนี่ย bull run สักรอบหนึ่ง น่าจะเป็นการ halving ครั้งหน้า เราค่อยๆคัดนะครับ คนที่ไม่มีประโยชน์กับเขาออกไปนะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือ ไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ ชิบะ PEPE Floki Dogecoin นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า PEPE จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เหรียญ บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ รับก่อนรวยก่อน เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเหรียญต้นน้ำยังไม่มีข้อมูล ไม่มีเรื่องของรายละเอียดใน CoinMarketCap กับ CoinGecko เท่าไหร่เลยนะครับ แต่ทาง Bitget เขาจะมีการเปิดตัวบน Launchpad นะครับ ก็จะเป็นพูลรับรางวัลนะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้าระบบตรง Launchpad ได้ของกระดาน Bitget นะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์เอาไว้นะครับ ก็เข้าไปในกลุ่มในกลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP ละกันนะครับ ฉะนั้นปริมาณของ บี จี บี นะครับ พูลเนี่ยก็ต้องประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ ก็เขาจะแจกกันนะ สำหรับใครที่ทำตามเงื่อนไขแล้วนะครับ ต้องมี บี จี บี อ่ะตามที่เขากำหนดนะครับ ฉะนั้นรางวัลเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับ ที่นั่งนะนะครับ โดย อ่า หนึ่งรางวัลนะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็น Sunshine Pool เนาะ ปริมาณ Sunshine Pool ก็ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น บี ไอ พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็สามารถสมัครตัวของลิงก์นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะให้ลิงก์เอาไว้ในการสมัครเนาะ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีกระดาน Bitget คุณก็สามารถที่จะสมัครนะครับ เพื่อรับรางวัลตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยได้เหรียญต้นน้ำใหม่ๆมากขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ยเหรียญต้นน้ำใหม่ๆ มันไม่มี มันไม่มีข้อมูลนะครับ เราก็ไม่มี อ่า ให้ซื้อขาย ไม่มีแท็กนะครับ ฉะนั้นพวกกลุ่มของกระดานต่างๆเนี่ย เขาก็จัดการที่จะ อ่า แจกเหรียญพวกนี้นะครับ น่าจะเป็น AirDrop ที่เขาได้มานะครับ ฉะนั้นติดตามกัน